ยุงลายเลย แป๊บเดียวก็ได้หลายมันดึงง่าย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาตีตอนนี้ก็อยู่ทงไฮทงนาเนาะพี่น้อง โดยเมื่อนี้น้องอาตีก็ลงมาอ่าเก็บผักขะแยงพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่เตาถ่านเนาะโดยก็มาหาเก็บป้าพี่น้องดอกนะเนาะผักขะแยงยามนี่ก็แบบ งามๆเลยเนาะ เขียวๆดอกมันก็จะเป็นสีม่วง <laughs> แต่ว่าแถวนี้มันจากอันต่ำๆเนาะมันบ่สูงคืออยู่หลุมพี่น้องเลย เด้ เก็บเอาไปตากอีกเพราะว่ามันจะหอมกว่า ตัวอันนั้นอีกเนาะ มันหอมกว่าตัวยังบ่ทันดอกค่ะนะ เป็นสีนี่ สิเก็บไปตากเนาะแถวนี้มันบ่อยากยาวเนาะตีว่าสิไปเบิ่งอยู่หลุม แต่ว่าหม่นลงมาทางป่านี่เลยโดยทางนี้มันลงได้เนาะเก็บเอาไปตากแห้ง หอม อยู่เตาถ่านเนาะยังบ่ทันขึ้นเมื่อเฮือนก็เลย ลงมาเก็บผักขะแยงก่อนว่ะ บรรยากาศแคมป์ป่านะพี่น้องเนาะตีกันอย่างลงมาคนเดียว ใกล้เฮือนอยู่ ก็น้ำใหม่ก็แห้งเวิดเนาะ บ่มีแล้ว แถวหลุมนี่จะดกเนาะ แล้วก็ โอ้มาพี่น้องหากมันเนาะโอ้ เดี๋ยวเราตีสิเก็บเอานั่นนี่เลยเนาะ ดึงเอามาตาก เพราะว่ามันงามแฮง มันจะยากบ่ได้ลงมาหลายเถื่อ โดยตอนนี้ก็ เราตีสิมาเก็บเอาอยู่นี่ ดึงง่ายเนาะเป็นดินทราย โอ้ มีแต่หากอันต้นใหญ่ๆเมื่อตากแห้งเมียนเนาะเพราะว่าแถวเพื่อนมันกระแดดอยู่ ลงมาก็จะลงมาทาง <laughs> ลาดป่าลงมาเลยเนาะมีหนทางอยู่เพราะว่า ทางหนไปหาหน่อไม้อีหยังหั้นนะ จะลงไปลงมาทางนั้น ยาวเนาะมันจะงามแบบนี้เพราะว่าเขาไปตากกะ เอาอันน้ำมัด แล้วก็สิตากเมี่ยนให้มันแห้งนะนะเป็นกู้เขาเมี่ยน แถวหลุมบัวแห้งยาวเนาะยามนี่หน่อไม้เบิดแล้วก็มีแต่ผักขะแยง <laughs> บ่ค่อยมีเลยหน่อไม้กะ มันนี่นะจุดถ่านพี่น้องก็เริ่มบริเวณบริไปใช้มันเนาะตี อยู่เผาถ่านยามเว้นเนาะ เผาแล้วก็เผาแล้วก็ต้องได้เผาอีกได้ ยาวๆเลย ช่วงลงมาตัดพื้นอยู่นี่ยังบ่มีเพราะว่าช่วงนั้นมันยังน้อยเนาะ เก็บง่ายเนาะบ่ค่อยมีอันบ่ได้เปื้อนนะหากมันมีแต่อันดินทราย บางบ้านก็บ่มีเลยเนาะบ่ค่อยมีหั้นนะแต่ อ่าแถวบ้านนอตีนี่หลายแห้ง มันเป็นป่าผักขะแยงเนาะเพราะว่าป่าหน่อไม้มันก็หลายหั้นนะ มีคนหยาหยุกหยานะคะนะเป็นน้ำนี่มีพร้อม ช่วงอันที่ว่ามันบริตอนยังบ่ทันดอกก็น้องราตรีก็เก็บอยู่เนาะแต่ว่า อัน เอาเมื่อตอนนั้นแหละมันบ่บ่หอมคัก ก็เลยเอาตอนนี้ซะมันจังอันนั้น งามๆเลย ต้นใหญ่แฮง เอาแม่นใส่อันแกงหน่อไม้ทงเนาะยามแลง หน่อไม้ทงก็มีหลายอยู่ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเน่าหรือบ่เน่า <laughs> เพราะว่าเห็ดแล้วก็แค้นเมียนเนาะอัน เผื่อฮอดยามอันนั้นก็จะสิเป็นจังใด ตอนแต่เก่าเห็ดก็เห็ดบ่หลายส่ำนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ในเฮือนมันมี ก้อนหน่อไม้ก็เลยว่าเห็ดเอาเมียน น้องตีเอาเป็นเดินเลยได้ <laughs> ยุ่งกับลายเนาะในป่า ได้อันลายเติบแล้ว เป็นดอกแล้วเนาะ ดอกมันจะเป็นสีฟ้าๆนั่นหนึ่งพี่น้อง เป็นแบบนี้เลย ใส่แกงหน่อไม้ห้องสีหอม หอมเนาะ เอามาหลายๆเพราะว่าบ่ได้เอาอิหยังมาใส่เลย มันยาวเนาะ มีแต่อันอุ้มขึ้นเลย อยู่ตลาดก็หลายเนาะอันนี้แต่ช่วงแต่เก่าเนาะเอาไปขายกะพอได้ขายเลย แต่ว่ายามนี้นี่ อยู่ตลาดเพิ่นก็มีหลาย <laughs> ขายบ่ดีเนาะ ผักอันนี้มันจะ ช่วงแต่เก่าบ่ค่อยหลายขนาดนี้ แต่ตอนนี้พอได้พอได้กินอยู่ เก็บเงินใส่แกงหน่อไม้ใส่หยังก็ได้ เราตีจะไปเก็บทางนั้นอีกบัดนี้เนาะ ทางนี้มันอยากอันนั้นเลย อุ้มมาเลย <laughs> ไม่อยากใส่ธงเนาะ อาสิเอาไปขึ้นใส่ธงอยู่เฮือน อันนี้ก็จะเป็นกอหน่อไม้นะพี่น้องกอหน่อไม้บงบ่หรือว่าจังใด บ่มีแล้ว ทางพี่ให้เป็นนอนเป็นเกาะลาแห้งดี โอ้โห เต็มเลย มีแต่เดินพักขะแยงเนาะมันดอกเลยมันบ่อยากอัน มันบ่เป็นสีเขียวปานใด แต่เก่าจะเห็นเป็นสีเขียวๆสีฟ้าๆ ทางนี้ก็เนาะ ดอกอยู่มีแต่ผักขะแยง ทางว่ามันบอกมันบ่อยากเห็นคือช่วงมันนั่นเนาะมันยังบ่ทันดอกอะนะ สิเก็บเอาอยู่พี่อีกก่อนบัดนี้ มีแต่ดอกๆเลยเนาะอันนี้กะ บ่ลากอัน <laughs> บ่ย่างบ่ย่างล่างห้างมันเนาะเออตีคอพี่ <laughs> อันช่วงแต่ก่อน เก็บเอาขึ้นไปแล้วแล้วกันเนาะ ต้องได้ไปล่างอยู่น้องอีก มัน ต้มหลายเนาะอันนี้มันแห้งหมดเลย มีแต่เอาไปตากเลย ว้าดอกงามเลยเนาะพี่น้อง ดอกจะเป็นสีฟ้าๆเลยผักขะแยง ยามมันดอกแล้วมันงามเนาะ ดึงผักแนวอื่นมานำ ผักกินบ่ได้เนาะ ยุงลายเลย แป๊บเดียวก็ได้หลายมันดึงง่าย เอาไปแล้วแล้วน้องราตรีจะเห็ดแบบว่าหมัดน้อยๆแบบนี้เนาะแล้วก็จะเอาผักขะแยงเองนี่แหละหมัดแล้วก็จังเอาไปตากบางทีก็ไปผ่าใส่ในหัวในหยังก็ได้มันแห้งไวเนาะมันแดดนะ แห้งแล้วแล้วก็เอาขาวเมียนใน <laughs> เดี๋ยวมันสีอันนั้นลาย อ่าน้องน้องราตรีเห็ดบาดเดียว เต็มหอบเลย มีแต่ผักขะแยงล้วนๆเนาะ มันเบามันบ่มีอันขี้ต้มคือแต่เก่าเนาะ เพราะว่าช่วงเอาช่วงหนึ่งนั้นนะ มีแต่ต้ม มัดหนึ่งเลย บานิกาโนราตี้จะเลาะไปทางผุ่นเนาะ เลาะไปทางผุ่น สิขึ้นเมื่อทางหนทางบัดนี้ มันยากเนาะทางพักขะแยงนำ <laughs> แรกโนราตีมาทางป่าเลย พาขึ้นเมื่อจะเมื่อทางอัน หนทางไหนเนาะ โอ้โห มีแต่ผักขะแยงล้วนๆเลย เป็นดอกไปแล้วเนาะบ่ค่อยอันมีสีเป็นใด มีแต่ดอกมันนะ แต่ว่าทงไฮทงหน้านะบ่ค่อยมีอัน ควายกับปูเนาะฮูกับปูหั่นนะ บ่ค่อยมีเลย อ๋อในนี่แห้งเต็มเลยพี่น้อง โอ้ คักอีหลี มีแต่ผักขะแยงแต่ว่ามันแนมบ่เห็นเนาะดอกมันบางหมดเลย โอ้อันนี้กะ หลายดี แต่ว่ามันน้อยดอกมัน มันรีบเนาะมันบ่ค่อยเห็น เก็บเอามา ทางนี้เนาะที่จะเป็นทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นในทางน้อง แต่ว่าตอนนั้นหลัดมาทางป่า <laughs> หกขวดก็เลยเมื่อทางใหม่ เก็บผักขะแยงมาตากเนาะพี่น้องมานิกาลงมาเก็บอ่าอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่า อ่าน้องราตรีจำได้เนาะมาตั้งแต่อันช่วง ยังบ่ทัน ดอกกูแล้วเนาะ ยังยังน้อยๆนึงแต่ว่า มาเก็บเอาอย่ามันบ่หลายวะ เก็บเอาก่อนนะ เพราะว่าโดนๆมาผันแห้งหลายกว่าเก่า ได้เต็มหอบแล้วพี่น้องเนาะพอแหละเอาหลายหลาย อืม มีแต่ยาวๆเลย เอามาตากแห้งเมียนเวลาเฮาบ่ได้นั่นเนาะเพราะว่าเครื่องโรตีกับบางทีเวลาเฮาอยากใส่ถ้ามันบ่มีหั้นนะมันก็เบิด เอามาสุดก่อนนะก็ใส่แกงหน่อไม้เนาะ แบบแกงอยู่ แกงแล้วก็ใส่แล้วก็อยากเบิดเบิดแหน่แล้ว ก็เลยเอามาเพิ่มอีก ไปตากเมียนมันไกลเฮือนเนาะเผื่อลงมาเอา มันยากพี่น้องเอามาเมียนดีแล้ว โดยมื้อนี้ก็น้องราตรีก็ลงมาเก็บผักขะแยงเนาะอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้อง โดยเดี๋ยวน้องราตรีก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะจากคลิปนี้ก็ น้องราตรีต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี